สาวแอฟทักษอรออกมาเคลื่อนไหวแล้วล่ะคะหลังอดีตคนรักเก่าโพสต์ภาพเที่ยวกับสาวแมทภีรนีย์เรียกได้ว่าหลายคนติดตามไม่น้อยเลยล่ะคะสำหรับแก๊งเฟอร์บี้เพราะว่าได้ยกความแซ่บไปเที่ยวทะเลจังหวัดภูเก็ตกันทั้งแก๊งเลยแถมยังมีภาพสวยออกมาอวดแฟนคลับที่ติดตามด้วยทางด้านหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์เองก็ไม่ยอมแพ้เลยล่ะค่ะแม่เรียกได้ว่าครั้งนี้ร่วมทริปกันก็มีสาวแมทภีรนีย์หวานใจที่ไปเคียงข้างกันมีภาพสวีทกันกลางสระน้ำของทั้งคู่ออกมาให้ได้เห็นกันล่ะค่ะไม่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะความบังเอิญทำให้สาวแอฟทักษอรอดีตคนรักของหนุ่มสงกรานต์ก็พาบุตรสาวอย่างน้องปีใหม่ไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ตด้วยเช่นเดียวกันค่ะทางด้านของสาวแมทเองก็ได้ออกมาโพสต์รูปล่าสุดทำให้ชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ซึ่งทางด้านของแม่แอฟทักษอรก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพที่มีความหมายจากเพจหนึ่งว่าสวยเหมือนพี่แอฟไหมไม่สวยสวยเหมือนคำว่านักค่ะแฟนคลับหลายคนอาจจะงงว่าความหมายมันว่าอย่างไรทางด้านชาวโซเชียลเองก็เข้ามาอธิบายอย่างละเอียดเอาไว้เลยแหละค่ะว่านะคะก็คือผิดนะคะคือถูกจ้าสวยแบบนะคะคือสวยแบบเอาผิดผิดเอาตรงๆคือไม่สวยไม่มีกลืนไม่มีสมองขนาดนักค่ะนะคะยังแยกไม่ออกคำไหนผิดคำไหนถูกประมาณนี้แหละค่ะแต่ทว่าก็ทำให้เกิดเป็นกระแสเล็กๆพอได้มีการจับโยงไปถึงสาวแมทภีรนีย์นั่นเองแม่งานนี้เรียกได้ว่าชาวเน็ตก็จับโยงไปแบบนี้แต่เรื่องจะจบยังไงนั้นคงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ